โอ้ย
อยากจะตำสะดุดติดรัก
สะดุดสะดุด ว่าแง่ผ่องยกสะดุ้งมันดู
มันบ่ยกปุ่นป่า
ปาดน้ำไหม
เห็นบ่ปุ่น
ใครอยู่มันมีเดี๋ยวมองตะวันตะฟังง่อยเนาะ
แม่นมันมีหม่องกับฟังง่อยมันใกล้
น้ำ เบิ่งวิวโอ้มาวิวดีแท้
วิวก็ดีปลาข้อก็ถือปลาข้อก็รุดแล้วล่ะปลาข้อก็ได้
ได้ปลาลดบ่
ปลารุดก็ได้เจ็ดแปดตัวนี่ล่ะ
พูดเด้อ โอ้ยสายน้ำแม่
ยังว่ามาตึกของเพิ่นนี่ ได้อยู่
เจ้าเอาของมองไผ่มองมั่นเต
แม่นของมันนี่ที่มันเป็นที่ของยายจันเราว่ามา
อืม
แต่ก็เลยตึกแทนซื่อๆแต่เพิ่นมาก็สิหนีอยู่ แต่ว่าเขาเจ้ามาตึกเขาเจ้าบ่ได้เขาเจ้าเลยว่าเอาถ้าเธอมาตึกคือได้จักเลยคนดอก
ตึกได้ต้นตึกได้กะตึกเอาเออมันเป็นขี้ดินทรายนี่
เออมันเป็นทรายมาลงดอก
โอ้พ่อหมกอยู่นี่
อืมปลากำลังงามกำลังสวย
พ่อหมกพ่อหมก
ยังว่าปลาคอถึง กำเลยสิใส่นี่ลุดเข้าไปในนั้น
โอ้ย
โอ้ยปลาคอตัวบักใหญ่นึง
โอ้ย
แดดบ่ออก
แดดบ่ออกเด้
แดดบ่ออก เอาแดดออกยายสอนมาใส่ล่ะ
โอ้ยอยู่กุแช่นพุ่น
โอ้ยอยู่กุแจ้น
ป้าดบรรยากาศไหม
นะเขาเห็นบ่เขาคุณคิดดินคุณหวานปุ๋ยงามขนาดอันนี้ของคุณปู่
ผู้ใดโยกอยู่ทางพุ่น
หลาย
ย่างลงไปพุ่นเนาะแม่นบัดเต
แม่นแม่น
โอ้โอ้โอ้อีบ่
ยางลงไปหุ่นแม่น
ดุงจอก ว่างบ่ได้ตัวนี้
ว่างบ่ได้
โอ้
น้องอีนุ่มมันเพิ่นก็บอกไปอันยกแค้นอยู่มันได้ป่าอยู่ก็เลยบ่ไปมันข้ามไปยาก
ข้ามไปยากข้ามไปจั่งใดบัดนี้
โอ้มันก็พอได้อยู่ เอออยู่เดี๋ยวมันก็พอได้อยู่
ลอยคอไปเต
เออบ่พูดแล้วข้ามพูดแล้วข้ามไป
บาดได้บาดบ่ละเนาะ
ห่าง ห่างโดดเติบแล้วเด้
น้ำวน
น้ำวน
น้ำแห้งขนาดเลยว่ะ น้ำขึ้นคักก็มือนั่นเดียวพุ่น ห้องผู้ใดนั่นทั้งนั้น ยกไว้ไว้เยอะพุ่น
ใหญ่นวล คุม
ไปเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งพุ่นข้างล่างพุ่น ปาดข้างล่างก็แห้งหลายว่ะ พุ่นน่ะ ปาดโถ คน คนตึกสะดุ้งไหม คนตึกสะดุ้งไหม ภูป่าฟ้าดง โอ้มันเป็นน้ำโซเขาแต่อันนี้หน้าเขาเจ้าตัวนี้พุ่นน่ะ โอ้คือโซคักแท้ นั่นนั่นนั่นอิหยังล่ะอิหยังล่ะ
ตาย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 
ไม่หยังล่ะ ปะปะคอเต ปะคอหรืออิหยัง พูดน่ะ ไม่หยังล่ะ
ได้ปลาหลดหนึ่งตัวดีใจมากเลย
อ้วน ป้าพากันจุ่ม
นี่ไง
คนน่ะโอ้ได้ปลารส
หนึ่งตัว ชั่วโมงหนึ่งค่อยได้ เอาใส่ยังไงเนาะบาทนี่
ยกลงน้ำก่อนป้าท่านนี่คนเพิ่นตึกหลายแท้ ทั้งเทิงบ่ค่อยถือบ่เหรอ เบิ่งพุ่น หาท้ายน้ำหลาย บ่ ไปจักมกนี่ล่ะ ไปจักมกนี่ล่ะ ใส่ เจ้าของเพิ่นบ่มาตึกแต่นี่
ฮะ
เจ้าของเพิ่นบ่มาตึกแต่นี่
บ่มันนำหลาย
ลงไปพุ่นกับแม่นพุ่นเต
แม่น
ป้าติโต ได้บ่แม่ป้า คือพากันสร้างกันลือแท้สันได้คือพากันได้หลายแท้
มื้อใดมันก็ได้อีเห็นแล้ว
พากันสร้างกันลือ ไปเมียงมันดวงเพิ่นคนได้หลายว่าซั่น
มื้อใดไม่ได้ว่าแล้วมื้อใด
โอ้หาไปว่าซั่นว่าติ
แม่น
เที่ยวทางจนแปลน
อันอันทางแปลนี่เทิงย่ำขึ้นนี่นี่ เขามันสิปรากฏ
หมู่ว่านมื้อก่อน
มานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่
ฮะ
มานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่
มันก็เมื่อยจ้า คนปรากฏนี่
เป็นแต่โยกว่าปวดขาปวดแขนเนาะ
ตัวเดียวคิดว่าตัวสองตามแห้งมัน เด็ดขาด
เบ็ดคือง่วงซั่น
ฮะ ไหนมึงว่า
มองอันนี้มันนะ
มึงเลย
ลงสามขา
มือขึ้นไป
เรือไปขาหนึ่ง
สิใส่ ไม่ยังไง อาจารย์
กำลังลงมา
ยก
โอ้ย
คือโจไม่โดนแท้ ยก
บัว แต่ไม่ไร
โอ้
ไอ้มือเลี้ยง
เอาเงี้ยมาสิ
ฮะ
เงี้ย
เอามา อืม เครื่องไฟบริสิทธิ์บ่
บ่
คนหลายบ่
มีอ๋องกับไผวุ คนหนึ่งสองสามคน
ไอ้กระตาได้กัวเก็ตไปละกู บ่ ว่าท่าเก็บศพเลยบ่ เออตายแล้วไปทางใดก็ตายทั้งนั้นเราไปไง
เอาขาสะดุ้งมันหักเนาะเอาขึ้นมาเรียกมันย่างไปเอาขาสะดุ้งนี่สอดใส่พุ่นย่างถอยๆหลังไปว่าดิเสียใจว่าดิมือกระลาดยังไงทางทำลง ฮะ ได้อยู่
ได้ได้เมื่อกี้เป็นไง
บาทได้บาทบ่
พอได้จับอยู่
อืม
ยกสะดุ้งก็เลยสิได้เก็บศพติ
บ่ล่ะเห็นว่าไหนบ่ได้บอกขี้ลายปานนั้น
<laughs> สิให้นำเด้ว่าเต้
ขอแสดงความเสียใจกับคุณยายเต้ย
โอ้ตายยากอยู่เห็นว่าได
บ่คันลงทั้งหวยนี่ขอแสดงความเสียใจเลยแม่นบ่
บ่
อ่า
แม่เอาโทรศัพท์ไว้ทั้งเสียงหน้าแล้วแม่ก็ลงมาหลอกปิดมุมว่า
แม่ว่าสิโทรถามว่าซาเล้งอยู่ไส
ย่างอ้อมทงอยู่
ว่าสิเอารถซาเล้งไปรับเลา
อืม ทีแรกก็พายอยู่นี่เดี๋ยวพาย
เพิ่นสิมาเห็นไดเพิ่นมาสิบเอ็ดบ่
พ่อเจ้าของ เดา
มันมาสิ
มันยกสะดุ้ง
อ๋อ
มันบ่ค่อยถือปานใดดอกบ่ต้องมาดอกบ่คือเขียก่อน
บ่เนี่ยมื้ออื่นแหละ
แต่ฟังมืออื่นน้ำมันลดอันน้ำมันแห้งโพด แต่ห่อน้ำมากินน้ำมัน
อืม
มากินด้วยน้ำ
น้ำก็ไหลบักแห้งเนาะ
โอ้จังไงก็หัวตัก
โอ้ย
เอาแม่ปลาตอนแล้วค้าสะดุ้งซั่นเหรอ
น้ำอยู่
อืม
ขอโทษ คือสิหิวแห้งเอาอีกวะ
อืม
แม่ว่าสิขึ้นมาหาเอาพ่อเมียบ้านแต่ได้ว่ามันสู้ไปเอาน้องเจไดมานำ
อืม
อืดอืม
บัวบัวบัว
บัวป่ะ
ไม่ใช่มีบ่
อืม
ไม่ได้ไป
ก็ได้อยู่บัดละแต้มสองแต้มอยู่เห็นมาก็ได้